Liael゠Amorta ครับชะตากรแห่งกาลเวลานะครับที่เรียกได้ว่าแบบเซอร์ไพรส์มากๆครับเรียกได้ว่าแบบมันมาถึงก่อนของออกไม่กี่อาทิตย์เลยนั่นเองครับสำหรับชะตากรเวลานะครับถือว่าเป็นอะไรที่ hype มากๆเลยครับสำหรับการดูอนิเมะของภาค Revice นะครับ Liael゠Amorta ครับเป็น deck ที่เล่นกับบอร์ดของเรานั่นเองครับก็คือเมื่อมันตีครับเรา bind rear guard ของเรา1ใบแล้ว call การ์ด1ใบที่ชื่อเหมือน rear ตัวเมื่อกี้ที่ bind ไปครับ call ลงช่อง rear guard เพื่อมาตีเพิ่มอีก1 wave ได้กับ Divine Skill นะครับที่สามารถ ride ตัวเองจากใน drop ได้ครับและ drive -1นะครับถือเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่ skill อาจจะไม่ค่อยหวือหวามากครับแต่แน่นอนว่า skill ลับของมันนะครับในการที่มันเข้าช่อง guardian ครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเอา bind zone ของเรา2ใบครับกลับเข้าใต้กองนะครับและเลือกชะตากร1ใบของเรานะครับจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นะครับก็เท่ากับว่ามันก็คือ PG เทียมนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่มีเทคว้าวมากๆเลยครับในช่อง guardian นะครับแต่ว่าโดยรวมครับเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่อาจจะเล่นยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างพึ่งบอร์ดพอสมควรเลยแหละแต่ก็เป็นหนึ่ง deck ที่สนุกไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Liael゠Amorta หรือชะตากรเวลานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผมเกริ่นมาสักขนาดนี้ครับเรามาดู deck profile ของชะตากรเวลาดีกว่าครับที่นอกเหนือจากความน่ารักแล้วลูกเล่นของมันนะครับจะเป็นยังไงครับและ deck ของผมนะครับจัดออกมาในรูปแบบไหนก็เดี๋ยวเรามาชม deck profile ของเจ้าชะตากรเวลากันเลยละกันนะครับ เรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนครับแน่นอนอยู่แล้วครับ waifu ของเราครับ Liael゠Amorta ครับตัว ride ride เกรด2 ride ride เกรด1วิงเกลเบรฟนะครับแล้วก็ ride เดคเครสนั่นเองนะครับ deck นี้ไม่ fix ตัวเริ่มนะครับใส่ตัวเริ่มเป็นอะไรก็ได้ครับแน่นอนว่า ride เดคเครสนะครับเราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นั่นเองครับและถ้าเราเริ่มหลัง Energy Charge 3 และเรามีสูงสุดได้แค่ 10 หน่วยครับห้ามเกินไปกว่านั้นนั่นเองนะครับและเมื่อเริ่มต้นทุกๆ ride phase นะครับเราจะได้ Energy Charge 3 และนอกเหนือจากนั้นยังมี text main นะครับก็คือจ่าย7จั่ว1นะครับซึ่งเป็น once per turn นั่นเองนะครับตัวเริ่มครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับมันไม่ fix ตัวเริ่มครับเลยใส่เป็นวิงเกลเบรฟนะครับและ ride ride เกรด1 Liael゠Amorta ครับถ้าโดน ride ride เกรด2 ride ทับนะครับสามารถ soul blast 1จั่วการ์ด2ใบครับและบังคับทิ้ง normal unit 1 ใบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีให้ทิ้งนะครับต้องทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบนั่นเองครับการ ride ride เกรด2ครับถ้าเกิดโดน Liael เกรด3 ride ทับนะครับสามารถนำ normal unit กี่ใบก็ได้นะครับกลับเข้าใต้กองครับถ้านำ normal unit กลับ 3 ใบหรือมากกว่านะครับเราสามารถจั่วการ์ดได้ 1 ใบนะครับถือว่าโคตรเก่งเลยนะครับกับ Liael゠Amorta นะครับตัวเกรด 3 ของเรานะครับไม่หนีโจมตีครับสามารถ CB1 ครับเราเลือก rear guard ของเรา 1 ตัวนะครับนำมันไปบายนะครับจากนั้น call การ์ด1ใบนะครับที่ชื่อเหมือนกับ rear ที่เราเอาไปบายเมื่อกี้ครับ call ลงช่อง rear guard นะครับจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่ได้ครับสำหรับเจ้า Liael゠Amorta ครับเพิ่ม wave ในการโจมตีครับถึงแม้มันจะไม่มีพลังก็เลยครับก็เทคต่อมาครับก็คือ text ในช่อง guardian ครับซึ่งไหนๆก็ไหนๆก็อธิบายไปเลยด้วยกันนะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเราทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับและนำการ์ดใน bind zone ของเรา2ใบครับกลับเข้าใต้กองครับอันนี้จะใบหงายใบคว่ำก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับจากนั้นเราเลือก unit การ์ดของเรานะครับที่ติดชื่อ Star กร1ใบครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับเท่ากับว่ามันจะเป็น PG เทียมเลยนั่นเองครับแลกกับการที่ต้องทิ้งมือ1ใบกับเอา bind zone 2ใบของเรากลับใต้กองนั่นเองนะครับ กระเทค Divine Skill ครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีนะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายครับเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับเราเลือกการ์ด1ใบนะครับจากใน drop เราที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ครับก็คือชื่อเหมือน van นั่นแหละครับเอามา ride ในสภาพ stand ครับและ unit นี้ได้รับ drive -1ครับก็เท่ากับว่าเราสามารถทำให้ van ลุกได้อีกรอบหนึ่งครับจาก Divine Skill นะครับและสามารถกดเทคของมันนะครับในการเพิ่ม wave ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับถึงแม้จะเสีย1 CB ก็เถอะครับก็ถือว่า ride deck นี้ครับต้องใช้ ride line ของสายมันนะครับถึงจะ work ที่สุดนั่นเองนะครับในส่วนของ main deck แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ Liael Amorta 3ใบนั่นเองครับเหตุผลที่ผมติดไว้3ใบก็คือเอามา Persona ride นั่นแหละครับกับเทค PG เทียมที่ใช้ตอนหลัง Persona ครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่จำเป็นมากๆครับเพราะว่ามันเพิ่ม wave ได้แล้วก็ปั่นบายได้นะครับเป็นการ์ดใบเดียวเลยมั้งที่ปั่นบายได้ใน deck นี้นั่นเองนะครับกับ Divine Skill นะครับที่สามารถเอาตัวเองจาก drop มาครับมา ride ในสภาพ stand ได้อีกเนี่ยถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยครับกับ Liael Amorta นั่นเองนะครับเกรด3ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับไหนๆด้วยความที่ deck เนี่ยมันสามารถเล่นกับการที่เอา rear มาตีอีกรอบครับก็ ซาเจส max 4ไปเลยครับที่ของซาเจสง่ายๆเลยครับในช่อง rear guard กับ Guardian Circle ครับถ้าอีกฝ่ายนะครับทำการ damage check ได้ Trigger Unit ครับการไม่ได้รับ power บวกหมื่น shield บวกหมื่นนะครับเท่ากับว่ามันจะเป็นตัวตี 23 กับ shield 10,000นะครับตอนอีกฝ่าย damage check ได้ trigger นะครับต่อมาครับก็คือ auto once per turn นั่นเองนะครับเมื่อนี้โจมตีครับเปิด top card ของเราครับเลือกที่จะแปะไว้ top เหมือนเดิมหรือเอาเข้า soul จากนั้นครับสามารถกด 1 CB ครับเพื่อที่จะใช้ความสามารถทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับความสามารถแรกนะครับ ถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายนะครับมีพลังโจมตี 14,000 หรือมากกว่าครับ เพิ่มพลังของการ์ดใบนี้ให้เท่ากับพลังของ vanguard ของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ ก็สมมติว่า vanguard มีพลัง100ล้านนะครับ มันก็จะบวกเพิ่มอีก100ล้านกับอีก 13,000 เลยครับ โคตรเฟี้ยวนะครับก็เทคต่อมาครับ move over trigger จากใน drop เราออกนอกเกมครับ จากนั้นเลือก unit แถวหน้าของเรา 1 ใบนะครับ power ปัดเพิ่มอีก 15,000 ได้ครับ สมมตินะครับว่าเรากด Liael Amorta จาก Divine Skill นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาซาเจสที่เรา call มาใหม่ครับตีมานะครับ แล้วก็ move over ให้ Liael ที่ call ลงมาใหม่นะครับปัด power เพิ่มอีก 15,000 ได้ครับ ก็ทำให้ van ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับซาเจนะครับกับ skill ของมันในการส่อง top ได้นั่นเองนะครับแถมยังปัดพลังตัวมันเองครับให้เท่ากับ vanguard ของอีกฝ่ายนะครับกรณีที่ vanguard อีกฝ่ายมีพลัง 14,000 หรือมากกว่านั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยครับกับซาเจสนะครับต่อมาครับแน่นอนว่าตัวแบก deck นะครับอันนี้แบกจริงนะครับนี้ผมไม่ได้โมนะครับก็คือเกรด2ใบนี้ครับ4ใบนั่นเองครับเทค rear guard ง่ายๆครับใน turn ของเรานะครับถ้ามีการ์ดชื่อเหมือนกับตัวมันเองใน bind zone ครับการ์ดใบนี้ power บวกหมื่นครับเป็นตัวตี 20 นะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยกระเด็กต่อมาครับเมื่อการ์ดใบนี้ครับเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับในช่วงของ Battle Phase นะครับถ้า vanguard ของเรานะครับมีชื่อว่า Liael นะครับเกรด3หรือสูงกว่านะครับสามารถ Soul Blast 1จั่วการ์ด1ใบแล้วเลือก vanguard ของเรา1ใบนะครับ power ปัดเพิ่มอีก 5,000 ได้ครับทำให้ Liael Amorta ของเราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับและก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆครับเพราะว่าในช่วงของเริ่มต้นเกมนะครับถ้าเกิดเรามีใบเนี้ยยังไงเราก็ต้องบายใบเนี้ยเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนั่นเองครับเพราะว่า turn persona มันก็จะออกอยู่ที่ 30,000นะครับก็เรียกได้ว่าเก่งไม่น้อยครับเกรด2ใบนี้ครับต้องติดมันไว้ถึง 4 ใบเลยนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมาครับก็ cycle ยอดฮิตของเราครับบิสคอสตี้ครับติดไว้ 4 ใบเลยครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือในช่วง ride phase นะครับหรือปาลงช่อง guardian นั่นเองนะครับสามารถจ่าย CB1 หรือ Energy Blast 3 เพื่อจั่วการ์ด1ใบได้ครับเทคต่อมาครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเกิดเรา persona ride ใน turn นี้ครับสามารถ CB1 หรือ Energy Blast 3 เปิด top card 3ใบครับแล้วเลือกการ์ด1ใบจากในนั้นครับแปะ top นะครับและที่เหลือวางใต้กองนะครับ แต่ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับไม่ลงมาในช่วงของ Battle Phase นะครับเราจำเป็นที่ต้อง call การ์ดใบนั้นแทนการแปะ top card นั่นเองนะครับก็เป็นตัวช่วยปูบอร์ดได้นั่นเองนะครับใน turn Persona นะครับในช่วง Main Phase นะครับและ call ในช่วง Battle Phase ก็คือสามารถเรียง top ได้นั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยครับกับ Biscosti แต่ส่วนใหญ่ครับก็เอามาปาการ์ดกับทิ้งเป็นค่า cost ของ ride deck นั่นแหละครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยครับกับ Biscosti นะครับตอนแรกผมว่าจะไม่ใส่แล้วครับแต่ว่า deck นี้ขาดตัวตีไปเยอะครับก็เลยใส่เป็น Threat for 4ใบนั่นเองครับเมื่ออย่างนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากความสามารถของ unit card นะครับถ้าเราได้ normal order ใน turn นี้ครับสามารถ soul blast 1เปิด top card 5ใบครับ call การ์ด1ใบครับที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของเราครับ call ลงช่อง rear guard นะครับและถ้าเกิดการ์ดใบนั้นที่เราเลือกเป็น normal order ครับให้นำขึ้นมือแทนนั่นเองนะครับการเทคต่อมาครับเมื่ออย่างนี้โจมตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่านะครับถ้า unit ในสนามของเรานะครับมี4ใบหรือมากกว่า การ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก 10,000ครับเป็นตัวตี 20,000 เลยนั่นเองนะครับตอนเริ่มหลังนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยครับมาช่วยปูบอร์ดครับเป็นตัวตี 20,000 ตอนเริ่มหลังครับถือว่าเป็นสุดยอดตัวตีครับสำหรับเทดฟอร์ครับเลยติดไว้4ใบนะครับต่อมาครับในส่วนของเกรด1แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือตัว boost สามัญชะตากรนะครับอันนี้ผมขอเรียกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับติดไว้3ใบครับเทคของมันครับเมื่ออย่างนี้ทำการ boost นะครับถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Liael เกรด3หรือสูงกว่านะครับการ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก 5,000 เป็นตัว boost 13ครับเทค2มันครับเมื่ออยู่นี้ทำการ boost vanguard เกรด3หรือสูงกว่านะครับที่ติดชื่อ Liael นะครับการ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก 2,000 ครับเป็นตัว boost 15นะครับถ้าเกิด boost ให้ van นะครับจนจบ battle นะครับเราสามารถจ่าย soul blast 1นะครับจากนั้นนะครับเราเลือกการ์ด1ใบใน drop แล้วครับที่มีชื่อเหมือนกับ unit ในสนามเรานะครับ1ใบครับกลับเข้าใต้ deck ครับจากนั้นเราสามารถเลือก unit 1ใบ unit นั้น power ปัดเพิ่มอีก 5,000 จนจบ turn ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเลยครับกับตัว boost 13 ของเรานั่นเองครับตัว boost สามัญชะตากรของเรานั่นเองนะครับเกรด1ใบต่อมาครับแน่นอนว่าน่าจะเป็นของสามัญเกือบทุก deck แล้วนั่นเองครับก็เซลกออน4ใบครับ เมื่อนี้ทำการ boost นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่ายนะครับ หรือร่ายในออเดอร์ใน turn นี้นะครับการ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก 5,000 ครับ เป็นตัว boost 13 และเมื่อจบ battle ครับทำการ retire unit นี้ เปิด top card 2ใบ 1 ใบขึ้นมือ 1 ใบใต้กองนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นสามัญของเหลืองทุก deck แล้วนั่นเองนะครับ ก็ติดไว้ 4 ใบเลยนั่นเองนะครับ ใบต่อมาครับ PG ไม่ทิ้งมือ 3 ใบนั่นเองนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือกอีกหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูก hit จนจบ battle ครับ แต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับ ก็สมมุติว่าเรามี PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับ และปา PG ใบนี้ไปการ์ดเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เรามีมือแค่ 2 ใบนั่นเองนะครับ กับใบต่อมาครับก็คือ Elementary Sanctitude นั่นเองนะครับ ถ้า vanguard อีกฝ่ายนะครับมีความสามารถ Triple Drive ครับการ์ดใบนี้ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับ ถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับก็เรียกว่าเป็น PG ในค่าของ Blitz Order นะครับเอามากันพวกห้ามการ์ดจากมือขอ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี้การ์ดนั่นเองนะครับก็ติดไว้ 1 ใบนั่นเองแล้วแทบจะเป็นของสามัญอยู่แล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ normal order นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่า Order Angelica 3ใบนั่นเองครับแทบจะเป็นของสามัญของ deck เหลืองแล้วนั่นเองนะครับเทคของมันง่ายๆครับ CB1 ครับเราทำการจั่วการ์ด2ใบครับจากนั้นนะครับเรา call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของเราครับ2ใบนะครับ call ลงช่อง rear ครับถ้า call ไม่ได้นะครับต้องทิ้งมือนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นของสามัญครับโจทย์2ข้อ 2 นั่นแหละครับก็ติดไว้ 3 ใบนะครับกับออเดอร์ใบสุดท้ายครับก็คือกราบเท้านั่นเองนะครับเมื่อได้การ์ดใบนี้ครับทำการจั่วหนึ่งครับแล้วเอาการ์ดใบนี้เข้า soul และปัดพลัง van นะครับปัดเพิ่มอีก 5,000นะครับจนจบ turn นะครับและจนจบ turn อีกฝ่ายนะครับเราจะได้รับเทคก็คือ อีกฝ่ายนะครับจะไม่สามารถยุ่งอะไรกับช่อง rear guard ของเราได้นั่นเองครับก็สมมติโดนสาดแถวหน้าโดนจับเข้าคุกโดนล็อกอะไรพวกนี้อีกฝ่ายจะยุ่งกับช่อง rear guard ของเราไม่ได้เลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นออเดอร์ที่เก่งมากๆครับและแถมเป็นตัวช่วยเติม soul ไกลๆด้วยนะครับต่อมาเป็นในส่วนของ trigger นะครับแน่นอนอยู่แล้วก็คือเริ่มจาก over ของเราก่อนนะครับก็คือ Eidos Pharaoh นั่นเองครับความสามารถเพิ่มเติมของใบนี้ครับก็คือเมื่อเราได้เช็คได้การ์ดไปเนี่ยจะได้ความสามารถเพิ่มเติมนี้ก็คือเลือกการ์ดจาก drop เรา1ใบครับดีดมันขึ้นมือจากนั้นนะครับเราเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นบวก1 cri นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็น critical trigger ใบที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับคริยาโซ4ใบนั่นเองครับเมื่อ boost เสร็จนะครับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul นะครับและ unit 1ใบของเราบวก 2,000นะครับจากนั้นครับคริวานิลา4ใบนั่นเองครับเป็นคริอากินะนะครับเพราะว่าเป็น deck ของน้องฮิคารินั่นเองครับติดคริโอนิจังไว้นะครับ draw trigger 3ใบนะครับเป็น draw shield หมื่นนะครับถ้ามันการอีกฝ่ายครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 เป็น shield หมื่นครับคิววานิลา2ใบครับและก็แน่นอนว่า meta patch นี้ครับเจอแบงค์ไมเยอร์เจอคุกนะครับก็ติดเผื่อไว้แล้วกันนะครับกับคิวกันคริ2ใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับแล้ว unit ที่ตีมานะครับมีคริพื้นฐานเป็น 2 หรือมากกว่า หรือคริที่เพิ่มจากความสามารถการ์ดเป็น 2 หรือมากกว่านะครับการ์ดใบนี้ได้รับ shield เพิ่มขึ้นอีก 15,000 เป็น shield 25,000 นั่นเองนะครับก็ติดไว้นั่นเองนะครับเอามากันคุกเอามากันอะไรพวกนี้ครับช่วงนี้ meta คริเริ่มระบาดนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ก็คือ deck profile ของ Liael Amorta ชะตากรเวลาของผมนั่นเองครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นกันนะครับว่ามันจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับด้วยความที่ deck Liael Amorta นะครับเป็น deck ที่เริ่มก่อนก็ได้เริ่มหลังก็ดีครับแต่ Divine Skill นะครับมันกดได้ตอนเริ่มหลังนะครับก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มหลังเลยกันนะครับเพราะว่าเริ่มหลังก็ได้จีด้วยนะครับก็เจอกันหนึ่งใบครับแน่นอนว่ามืออย่างนี้ครับทิ้งบิสคอสตี้อย่างไม่ลังเลเลยครับแล้ว ride เป็น ride ได้เกรดหนึ่งครับแน่นอนว่าเริ่มหลังได้ Energy Charge 3 หน่วยครับ skill ตัวเริ่มจั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็ skill ของบิสคอตตี้ครับจ่ายจี้3จั่วการ์ดอีก1ใบครับ จากนั้นครับทำการ call เซลกออนเลยครับเราฟาร์มของเลยดีกว่านะครับทีเนี้ยมันจะตีออกอยู่ที่ 21 นะครับแล้วก็ได้เช็คไปคีครับสุดยอดมากครับจากนั้นกดเทคเซลกอนครับในเคสที่เรามี rear มากกว่าเขาครับบึ้ม top 2แม่เทสฟอร์ครับแล้วก็ใต้กล่อง อึชะใต้กล่องอยู่นี่ทีนี้ครับเราก็ damage check ครับอึชะดอครับจั่วครับจั่วได้หมาครับเช็คอีกครับโอ้โห PG ครับซึมซ่วมครับ stand and draw ครับ ในเคสนี้ เราอยากวนของเล่นนะเนาะเราก็ทิ้งซาเจไปก็ได้ครับ แล้วก็ทำการ ride ครับเป็น ride ไล่เกรด2ครับ Energy Charge 3 หน่วยครับ ทีเนี้ยกด text ride ไล่เกรด1ของ Liael ครับถ้าโดน ride ไล่เกรด2ชื่อนี้ครับ ride ทับครับ soul blast 1จั่วการ์ด2ใบครับและบังคับทิ้ง normal unit 1ใบนะครับ ผมรู้สึกว่าเอเทฟอร์มันขึ้นเยอะเกินนะครับก็ทิ้งเทสฟอร์นะครับเพื่อให้เทสฟอร์ไปฟาร์มของต่อนะครับเสร็จครับได้ครับออเดอร์มินิว่าครับบ้าน1จั่ว2 call 2ครับชุบชุบ call เป็นเทสฟอร์ แล้วก็ call เป็นเซลกาออนลงมาตรงนี้นั่นเองนะครับจากนั้นครับกด text ของเทสฟอร์ครับ soul blast 1ครับเปิด top 5ครับและ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับน้อยกว่า van นะครับ call ตัวนี้ลงมาก็ได้จะได้ไม่เสียบอร์ดนะครับแล้วก็สับกล่องชุบ แล้วก็ call เซลกอนที่เราดองไว้บนมือนะครับปึ๊บลงมาครับ ทีเนี้ย เราก็จะเริ่ม battle แล้วนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยตีออกอยู่ที่ 10 ครับ ยังอ่อนแออยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับตีออกอยู่ที่ 23 นั่นเองนะครับ เช็คครับ heal ครับ heal ได้ครับ heal PG ไปครับ พาวให้เทสฟอร์ไปนะครับ มาจากนั้นครับกดเทคเซลกอนครับบึ้มช็อปชู ตัว boost 13 heal กับใต้กองไปนะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับเทสฟอร์ลูกพ่อปัดอีก 5,000 ครับเป็น 33 ครับ จากนั้นเทคเซลกอนครับบึ้มช็อปชู <laughs> ไม่ ก็แน่นอนครับ หยิบแม่ชีสิครับ แล้วครับ จบ turn ครับ damage ครับเอ้ยกัดตีนเออ draw trigger ครับเอาจั่วได้ over ครับเอาซึมซ่วมครับ ไม่เป็นไรครับ มาแค่3 dam ก็เหลือเฟือครับ stand and draw ครับปึ๊ชได้รีเอลนะครับ แต่ว่า เราจะไม่ทิ้งรีเอลนั่นเองครับ เราจะเก็บรีเอลไว้นะครับ ซึ่งในเคสนี้เราทิ้งในส่วนของแม่ชีอยู่แล้วครับ ทิ้งแม่ชีไปครับ energy charge 3ครับ กันลืมนะครับ จากนั้นครับ เราจะทำการ ride ครับ เป็น Liael゠Amorta นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยเทคไปเกิดขึ้นพร้อมกัน 2 ตัวครับ ก็คือไล่ไล่เกรด2กับแม่ชีนะครับ กดเทคของไล่ไล่เกรด2ครับ เราวน normal unit กี่ใบก็ได้ ถ้าเกิดเราวน normal 3 ใบหรือมากกว่านะครับ เราได้จั่วการ์ด1ใบครับแน่นอนว่าเซลกออนนะครับ PG นะครับเทสฟอร์ไปนั่นเองนะครับ เอามาทำเกมนะครับ แล้วก็ เซลกออนซาเจสนะครับ แม่ชีครับ แม่ชีครับ คือเราวน normal unit ที่มีผลต่อ deck เราทั้งหมดนะครับ วนกลับไปนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมวนไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ วนไป 8 ใบนั่นเองครับกลับเข้าใต้กองไปนั่นเองนะครับ จากนั้นครับ ถ้าวน 3 ใบหรือมากกว่า เราจั่วการ์ด1ใบครับ และจากเทคของ Biscotti ครับ จ่าย Energy 3 หน่วยครับ เราจั่วการ์ดเพิ่มอีก 1 ใบครับ เราจะ call เซลกออนไว้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว boost 13 ครับ เรา battle เลยนั่นเองนะครับ ข้างนี้ตีออกก่อนครับ ตีออกอยู่ที่ 23 ครับ จากนั้นครับเทคของเซลกอนครับ บึ้มตัวเองครับท็อปชู ตัว boost 13เหมือนกัน ออเดอร์มันขึ้นมือเยอะแล้วครับ เดี๋ยวออเดอร์เก็บไปใช้ late game ดีกว่า มา แล้วก็ลีเอลตีครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามี soul 1ใบครับ เราจะยังไม่กดเทคของตัว boost 13 ตอนนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะกดเทคของเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ จากนั้นกดเทคของ Liael゠Amorta ครับ blast อะไรไปก็ได้นะครับ เพราะว่า blast เราไม่มี normal unit ครับ bind ตัวเกรด2ครับ จากนั้นครับ call ตัวเกรด2ลงมาครับ จากนั้นสับกองครับ เทคของตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับตัวมันเองนะครับ อยู่ใน bind zone ครับ power ปัดเพิ่มอีก 10,000 ครับ และตัวเนี้ยเมื่อมันลงมาจากความสามารถการ์ดนะครับ แล้ว vanguard เราเป็น Liael เกรด3หรือสูงกว่าครับทำการ soul blast 1ครับ จั่วการ์ด1ใบครับ และเลือกปัดพลังให้ van อีก 5,000 นั่นเองนะครับ ปัดไว้ก่อน twin drive ครับคีครับแหมเราให้เทสฟอร์ไปครับคีด้วย second check ครับ เป็น Liael นะครับ เออ ขึ้นมือเยอะเกินนะครับ <laughs> รอบนี้ขึ้นมือเยอะเกินจริงๆขึ้นมือ 3 ใบเลยนั่นเองนะครับ มา ตีออกก่อน 20,000 อันนี้ตี 32,000คีครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ take dam มาก่อนอึชอา PG ครับเออตัว boost 13 ครับ แล้วก็ปานิวิกานะครับ PG ครับ ทิ้ง เซฟ แล้วก็ กัดการ์ด การ์ดอีกใบหนึ่งไปครับ เก็บตัว boost 13 ไว้ โอเค ประมาณนี้แหละปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นครับ stand and draw ครับ เนี่ยหลายๆคนจะเห็นว่า soul มันแฟบใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็น turn หนึ่งที่เราจะสามารถเติม soul ได้นะครับ เพื่อเอาไปทำ combo ต่อหลังจากกด Divine Skill ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แถวหน้าปัดหมื่นนะครับ ตัวเนี้ยมันจะบวก 20,000นะครับ เพราะว่ามีการ์ดชื่อเหมือนมันใน bind zone นะครับ มันก็เป็นตี 30,000นะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ call key หลักของ deck นี้นะครับซาเจสนะครับ call ลงมาครับ เรา call ตัว boost 13 ข้างนี้นะครับ ตีไปเลยครับ 23 ครับ skill ซาเจสครับ2 top ครับ เออ แปะไว้ top เลยครับ <laughs> แปะไว้ top ไปเถอะ โอเค จากนั้นรอบ 2 ครับ Liael ตีครับ Liael ตีอยู่ที่ 23 36 นะครับ จากนั้นกด text ตัว boost 13 นะครับ soul blast 1ครับ มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ แน่นอนว่าเราจะต้องเก็บมันกลับใต้กองครับ แล้วก็ปัด 1 ตัวอีก 5,000 ปัดตัวนี้เลยครับ ยังไม่ลังเลครับ และทีเนี้ยเทคของ Liael Amorta ครับ blast 1ครับ เอาซาเจสไปบายครับ เราจะกดซาเจสอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ตุ้มลงมาครับ จากนั้นสับกองครับ Twin Drive นะครับ First Heal ครับ heal ได้ครับ พลังเราจะให้ตัวนี้นั่นเองนะครับอ๋อ heal normal สิ เออ <laughs> ปัดพลังครับ ปัดพลัง15,000โอเค second check ครับคีครับ แหมให้คีซาเจสเนี่ยก็จะดูกดดันอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวซาเจสตัวเนี้ยเดี๋ยว turn หน้ามันก็จะไปบายเพราะว่าเราใช้ Divine Skill นั่นเองครับ ให้คีกับหมื่นตัวนี้ไปนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่มีซาเจส scenario นะครับ อีกฝ่ายตก over นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าเราจะกด Divine Skill ของ Liael Amorta ก่อนนั่นเองนะครับ เรามี Liael ใน drop ชิมิมีครับ ตุ้มไปครับกลายร่างเป็น Liael Amorta รอบที่ 2 นั่นเองนะครับ ตามเรียบร้อยโคตรเท่นะครับ แต่ตอนนี้มันจะ drive check ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เราจะให้ซาเจสตีก่อนครับซาเจสตัวใหม่ที่ call ลงมาครับ มันคือคนละตัวนะครับ ก็คือกด check once per turn ได้นะครับ2 top <laughs> อีกแล้วอ่ะ <laughs> แปะไว้ครับจากนั้นครับ skill ของซาเจสครับสมมติอีกฝ่ายครับตก over นะครับหรือตก trigger อะไรก็ได้นะครับ เอางี้ก่อน มันตก trigger ใบหนึ่งใช่ไหมครับซาเจสมันปัดเพิ่มอีก10,000ครับเป็น 3-3นะครับเนี่ยถ้ามันกัดอีกฝ่ายครับมีพลังโจมตี 14,000 หรือมากกว่านะครับ ซึ่งในเคสเนี้ยคือมัน100 ล้านกับอีก 13,000นั่นแหละครับ ก็บวกอีก100 ล้านกับอีก 13,000นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือเท่ากับว่ามันจะตีอยู่ที่100 ล้านกับ 43,000 เลยนะครับถือว่าโคตรแรงเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เรียวตี skill ของเรียวบาร์ครับซาเจสไปบายอีกรอบครับ ทำการ call ซาเจสใบสุดท้ายของเรานะครับ ที่หลับไหลอยู่นะครับ อยู่นี่ปุ๊ชแล้วก็สับกองครับ ทีเนี้ยพลังมันจะอยู่แค่ 33,000 นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกด skill 1 CB อีกรอบหนึ่งนะครับ Drive check บอร์ดครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีเนี้ย เราเก็บซาเจสไว้ปิดเกมนะครับ เอาข้างนี้ตีก่อนครับ ได้รับ boost มหาศาลขนาดนี้ครับ มันก็จะตีออกอยู่ที่ 50,000 60,000 68,000นะครับ2คีนะครับ และชาซาเจสตีครับ skill ซาเจส2 top ครับ เอาเข้า soul ไปนั่นเองนะครับ soul เราไม่ขาด โอเค blast 1ครับ บวกไปอีก100 ล้านกับอีก 13,000นะครับ ตุ้ม มันจะกลายเป็น100 ล้าน 43,000 นั่นเองครับ แล้วก็จบ turn เลยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็น turn สุดยอดของ Liael゠Amorta แล้วนั่นเองนะครับในเมื่อ bind zone เราตอนนี้ครับมีประมาณ 2-3 ใบแล้วใช่ไหมครับเท่ากับว่าใน turn ที่แบบเรามี Liael゠Amorta อยู่บนมือครับเราสามารถกด text PG ของ Liael゠Amorta ได้แล้วนั่นเองครับก็คือเอามันปาอากาศนะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบในเคสนี้เราทิ้งเป็นเจ้านี้ไปครับแล้วทีเนี้ยเราจะเลือกการ์ด2ใบใน bind zone เรานะครับกลับเข้าใต้กองครับในเคสนี้ผมเลือกเป็นซาเจกับเกต2ตัวนี้ครับเอามาทำ combo ต่อนะครับ ทีเนี้ยเราจะเลือกชะตากรหนึ่งใบชะตากรไปจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับก็เป็น PG ทิปเลยนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่า deck เนี้ยเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่เน้น control กับเน้นพึ่งบอร์ดพอสมควรเลยนั่นเองครับถือว่าเป็นอีก deck ที่เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับถึงแม้จะขาดเรื่องพลังครับแต่ว่าเป็นอีก deck ที่เล่นสนุกใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้าชะตากรเวลาอย่างเจ้า Liael゠Amorta นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่โดยส่วนตัวผมมองว่าแอบเล่นยากสักนิดนึงครับเพราะว่าเป็น deck ที่ control กับทรัพยากรพอสมควรเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นกับบอร์ดด้วยนะครับแต่ก็เป็นอีก deck นะครับที่ค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยครับหลังจากที่ได้ลองเล่นมา 1 วันเต็มๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่รีดกองกับวนของได้ดีมากๆครับถึงแม้ข้อเสียมันจะมือบางมากๆก็นะครับกับตีเบาซะเหลือเกินนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นอีก deck ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Liael゠Amorta นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย